Java ที่กระแสร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรไปบ้าง อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่แก้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่แก้วแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับก็ ผมชื่อแก้วนะครับ ก็ แข่งมาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ลองมาเดินดูรถร้านพี่แมนดูนะครับ ก็มาเจอตัว Jawa เนี่ยครับ ก็เลยสงสัยว่าเขาทำมาได้ยังไงในราคานี้
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า unbox ในกล่องแกะกล่องใหม่เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับประมาณนี้โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับโอเค
โอ้เดี๋ยวนี้เขาทำมาดีเนาะเวลาเพกจักรยาน
นี่ ใช่จริงๆแล้วมันแพ็คยกมาปุ๊บอะครับลองมาดูได้เลยครับยกมาปุ๊บเนี่ยก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอะยกปุ๊บใส่รถมันเรียกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยใช้ได้เลยอะประกอบได้เลย เนี่ยตัวล้อของเขาอะคือให้มาแบบว่าอย่างนี้เลยพี่ก็ลองดูครับปึ๊บนี่ประมาณนี้ใบนี้ใส่มาให้แล้ว
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนมันจะแนบกับเฟรมมันเสี่ยงเสี่ยง
ใช่ อ่าอ่าประมาณนี้คือแยก
เดี๋ยวนี้กล่องก็ทำมาดีแล้ว
ลองดูครับแยกแยกกันเลยเห็นปะมันแยกกันเลยมันมีสองส่วนมันแยกกันเลย อันนี้กล่องเล็กๆเนี่ยจะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ครับอ่าอะไรต่างๆนะครับ จะมีบันไดนะครับนี่ที่เห็นบันไดเลยก็คือ ตัวนี้เป็นบันไดนี่บันไดแบริ่งนะครับ แล้วก็ตัวอานแล้วก็เบาะเนาะตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว
ปลั๊กใช่ครับ
แบตเตอรี่ ใช่ครับประมาณนี้
แบตเตอรี่อยู่ในหลังคานแล้วก็เสียบ
อ่า อ่าเสียบไว้ซึ่งจริงๆมันจะมีอยู่สักสามรูใช่ไหมครับแต่ว่ารูตรงกลางเนี่ยไม่ต้องเอาออกใช่ไหมอ่ารูตรงกลางไม่ต้องเอาออกนะครับก็คือให้คาไว้หนึ่งรูประมาณนี้ถึงใช้ได้
ปลั๊กเข้าไป
อันนี้เป็นอะไรครับ
ใส่ชาร์จนะครับอันนี้ ดูสิ โอเค
นี่ สายชาร์จเป็นของ Shimano ครับ
ครบ ครับ
ก็ไปชาร์จเลย
ทีนี้ผมถามในเรื่องของการรับประกันชุดเกียร์สมมติว่าบางคนเนี่ยก็จะกังวลนะว่า
ครับ
ซื้อชุดเกียร์แถมทั้งคันก็จริงแล้วการรับประกันเนี่ยจะเป็นของเป็นของบริษัทใช่ไหมอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ครับเป็นของบริษัทอ่า Java นะครับรับประกันหนึ่งปีในชุดเกียร์ไฟฟ้าของเขานะครับนี่ตัวนี้จะเป็นตัว โรต้าเนาะตอนแรกก็น่าจะแกะถุงก่อนครับ ตัดให้หน่อย แกะได้เลยครับแกะแล้วเดี๋ยวประกอบเลย เวลาได้ไปลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือลูกค้าประกอบเองก็เป็นอย่างนี้
อย่า อย่าเผลอไปตัดนะครับอันนี้ ตอนแกะอย่าเผลอกรรไกรไปตัดนะ
อ่า
เรียบร้อยเลยนะ
แล้วสายอะไรอย่างนี้ตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
เกมเลย
ตัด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 เข้าอันนี้นะจบเลยครับ
เบาะแล้วก็ ตัว รัด ตัวล็อก ตัวนี้ อ่าเนี่ยครับวิธีการจริงๆแล้วในซองของเขามีที่เสียบปลั๊กอินให้ด้วยนะครับเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือมาให้นะครับ เราก็สามารถจับอันเนี้ย เสียบได้ปึ๊บเสร็จเรียบร้อย
ให้มันดังกึก
ใช่ครับ หรือจะ
อย่าอย่าอย่าเสียบคาไว้นะ แต่ให้มันดังกึกก่อนให้มันปึ๊กนะครับ
อ่าประมาณนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ลองเทสได้
กดเข้าไปเลย
กดนี่ขยับแล้วเห็นไหมครับ ขยับแล้วง่ายๆแค่นี้เองในการใส่ตัวเบาะนะครับ
โอ้โอเค
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะมันก็เป็นสี่สองแต่ตัวนี้ให้สี่สิบ
ให้สี่สิบตัวนี้ในมาในไซส์ห้าเท่าไหร่ครับไซส์คันนี้
อืมก็ สี่สิบ โอเคสี่สิบ
เท่าไหร่ครับสี่สิบห้า
สี่สิบห้าให้สี่สิบ
ใช่ครับสี่สิบห้าห้าสี่สิบ
โอเคก็กำลังนิยมเนาะ
ใช่
ขาจานร้อยเจ็ดสิบ กับแฮนด์สี่สิบ ผมว่าเป็นสเปคที่ คนกำลังเปลี่ยนกัน ประมาณนี้นะ
อ่ะแล้วเราก็ใส่ที่ใส่เบาะลงไปปึ๊บ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับปึ๊บ อ่ะนี่คือการใส่เบาะแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ครับไม่ยากด้านหน้าใส่ล้ออ่ะพี่แก้วลองใส่ล้อให้หน่อยครับ
ครับผม
เพื่อนๆแค่มีหกเหลี่ยมชุดเดียวสามารถถอดได้ทั้งคัน ของจักรยานคันนี้แล้วนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นที่กั้นใบดิสเอาที่กั้นใบดิสสีส้มออก
แบบนี้ถ้าลูกค้า ไม่อยากมาที่ร้านนะ
ก็จะ
สามารถสั่ง
ใช่
สั่งไปส่งได้ไหม
ส่งได้เลย
ส่งได้
ใช่ครับ มือไม้อ่อนกันเลยจับรถใหม่ ตอนนี้จับตามมือสอง
ใหม่ จับแต่ริมเบรกไม่จับริมเบรก
ขาตั้งหน่อยขาตั้ง
ยางอะครับพี่แมน
ตอนนี้ก็ได้
ผมดูซุ้มแบบนี้นี่ก็จะใส่ได้สัก
อ่า เยอะ
กาเวลก็ได้นะเนี่ย
ใช่มันเป็นรถที่แบบว่าครบเครื่องครับ
อืม
จะบอกเลยว่าเป็นรถที่ครบเครื่องคันนี้
ดูซุ้มนะ สุดจัดเลยอะ
ตอนนี้เราปั่นหมอไปก่อนแล้วเดี๋ยวอนาคตไม่ไหวแล้วแล้วก็เราค่อยมาปั่น กาเวลประมาณนี้อ่ะนี่คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่ใส่บันไดใส่บันไดก็มีข้างซ้ายข้างขวาใช่ไหมครับประมาณนี้
ใช่ครับ จำง่ายๆเลยแค่ ปั่นไปข้างหน้าหมุนไปข้างหน้าสองข้างใส่บันได
อืม แต่ว่าถ้าเทคนิคของผมผมจะหมุนจักรยานถอยหลัง
อืมโอเคครับแต่ว่า
หมุนจักรยานถอยหลัง
อ่าโอเค
ปึ๊บถ้าแบบมันมันไม่เห็นสัญลักษณ์บอกอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วหมุนไม่เข้าเปลี่ยนตัว
ครับ
อันนี้เข้าแล้วเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยลองใส่ฝั่งนู้นนะครับ
โอเคครับ เห็นไหม ของผมเนี่ยจะหมุนไปแบบนี้
อันนี้เทคนิคการหมุนข้างหน้า
โอเค
เราก็ใช้ประแจเบอร์สิบห้าครับพวกรถยนต์อะไรเงี้ยมีอยู่แล้วเบอร์สิบห้า เรียบร้อยอ่ะเบอร์สิบห้า
แต่บันไดที่แถมมาใช้หกเหลี่ยมเบอร์หกก็ได้นะ
อ่าข้างหลังก็ได้เห็นไหมโหได้หลายที่เลย
นะ ครับใช้หกเหลี่ยมชุดเดียวจบ
นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อย มาเซตดูเกียร์ด้านหลังครับ วิธีการก็กดเป็นเกียร์ เป็นไฟฟ้า นี่ ทุกอย่างจะแม่นแล้วนะครับบอกเลยเลยว่าโรงงานจาว่าคือบอกเลยว่าทำมาแม่นแล้วพอเขาต้องตรวจเช็คทุกคัน นี่ นะครับล้อด้านหลังเบรกไม่สีไม่ติดเห็นไหมครับคือโรงงานจาว่าเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำทีละคันครับเขาทำทีละคันทีละคันแล้วก็เซ็ตทีละคันเลยแล้วก็ลงกล่องที่ไม่ใช่ล้อใครล้อมันเอาไอ้ที่ไม่ใช่แบบเอาล้อนู้นไปใส่ล้อนี้เอาล้อนี้ไปใส่ล้อนู้นประมาณนี้ก็จะพร้อมปั่นเลย ในส่วนของล้อของเขาอะครับเขาให้ตัวลูกปืนแบริ่งมาแล้วเห็นไหมที่แบบเสียงละเอียดแล้วก็ลื่นอย่างเงี้ยครับก็คือให้แบริ่งมาแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้คุ้มๆประมาณนี้ อ่ะพอเห็นตัวจริงไปแล้วพี่แก้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็
ประกอบรถตรงนี้แล้วก็เห็นตัวจริงแล้ว
มันมันมันก็พูดถึงมุมมองของผมนะครับ
ครับ
มุมมองเนี่ยผมปั่นมาค่อนข้างนานตั้งแต่ยังไม่มีจาว่า ตั้งแต่จาว่าทำตลาดแรกๆนะครับผมก็พูดตรงๆนะว่าสมัยก่อนเนี่ยพอมีคำว่าจาว่าเนี่ยเราก็จะปิดกั้นนิดนึง
ครับ อ่า
เราก็จะ ไม่ค่อยโอเคกับมันในชื่อจาว่าแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเขาพยายามพัฒนามาเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า เข้าใจใช่
มาเรื่อยๆจนถึง ปัจจุบันมันจะเออ
อ่า
perfect ขนาดนี้
เริ่มเริ่มที่จะแบบ
ใช่ใช่เข้าใจครับ
เท่าเท่ากันแล้วเริ่มเท่าเท่ากันเริ่มที่จะยอมรับกันแล้ว
เข้าใจเข้าใจแต่ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะเนาะ
ครับ
เพื่อนมือใหม่
อ่า
เราก็จะมีความคิดว่า เฮ้ยจะไปเอาจาว่าเหรอ
อ่ามั่นใจเหรออ่า
เบรกเลยเบรกเลยจาว่าเบรกแต่วันนี้ได้ลองมาดูรถจริงเนาะ
ประมาณ ครับ ครับ
จาว่าเขาไปได้ไกลมากๆจากจากวันแรกที่เขามา
อ่าครับ
ต้องยอมรับเขาจริงๆนะ
โอเคนี่ดูตัวเฟรมมาดูแบบเฟรมมันจะดูยังไงดีไล่จากคอไหมหรืออื่นๆเนี่ยดูจากคอไล่ลงไปอ่ะสีสติกเกอร์นะครับ
อืม
Uci ผ่านการทดสอบนะอ่ะได้มาตรฐานนะครับแบบแบบดีเยี่ยมตัวนี้ สีสวยทำทำสีมาได้ดีนะครับ การเก็บงานของเขาค่อนข้างดีมากคงคอทำได้ดีเนี่ยประกอบรถมาคือแบบประกอบง่ายพร้อมปั่นเลยพอดูตัวเฟรมเรามาคุยถึงเฟรมดีกว่าเฟรมตะเกียบหลังซุ้มค่อนข้างใหญ่ ซุ้มใหญ่ก็ที่ดูซุ้มหน้าไปแล้วอันนี้คือซุ้มหลังก็จะใส่ยางได้ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ถ้าดูคร่าวๆนี่ขนาดเท่าไหร่ดี
สามสองก็สบายครับไม่ติดอยู่แล้ว
สามสองได้มีหนามได้สามสองคือแบบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปใส่ยางใหญ่กันให้ดูประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่ ได้ เพราะปัญหาของเฟรมรุ่นเก่าๆไม่ว่าจะเป็นริมเบรกเนี่ยบางตัวยี่ห้าก็ติดแล้วนะ
อ่า ยี่แปด
ยี่ห้าใส่แล้วไม่ติดพอปั่นปุ๊บติดเลยสังเกตเฟรมตัวเองได้เลยด้านในจะเป็นรอยรอยสีของยางประมาณนั้น
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะประมาณนี้ก็คือตอนนี้รองรับยางใหญ่ได้แล้วก็ยางเล็กก็ใส่สวยครับประมาณนี้โอเคต่อมาคันนี้ที่คุ้มสุดๆเนี่ยในราคาอาจจะไม่ได้เห็นราคาราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ชุดเกียร์ในราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ได้ชุดเกียร์ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ดี ทู ไฟฟ้าไปแล้วนะครับเรียกเกือบเต็มกรุ๊ปขาดแค่ใบดิสอย่างเดียวเราบอกไปเลยว่าขาดแค่ใบดิสอย่างเดียวโซ่พี่แก้วลองดูโซ่ครับได้โซ่อะไรไปครับ
ชิมาโน่ครับ
อ่าเฟืองครับ
ชิมาโน่ครับหนึ่งศูนย์ห้าสิบสอง
Shimano เท่าไหร่เอ่ย
speed เต็มกรุ๊ป
อ่าขนาดสิบเอ็ดหรือสิบนะครับ
แป๊บนึงครับ สิบเอ็ด เอ็ดน่าจะ สามสี่ไหมตัวเนี้ย
อ่าสิบเอ็ดสามสี่ห้าสิบสามสี่ใช่ครับ
สิบเอ็ดสามสี่ ครับ
ได้สิบเอ็ดสามสี่ไปไล่ได้เลยนะครับชุดเกียร์
สิบเอ็ดสามสี่ใบห้าสองสามหกขาร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
ก็ถือว่าตีนผีขายาวด้วย มันก็ครอบคลุมหมดแล้วนะในยอดความนิยมในตอนนี้นะครับ
มันเอาไปทำอะไรได้บ้างขึ้นเขาได้
ขึ้นเขาได้ทางเรียบได้ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคนหามือสองถ้าจะซื้อชุดเกียร์หนึ่งศูนย์ห้ามือสองซื้อรถทั้งคันดีกว่า
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยที่เขาอยู่ในวงการมือสองถ้ามือสองเนี่ยชุดเกียร์อย่างเดียวเนี่ยสักสองหมื่นแปดสวยๆนะสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าอ่ะเรียก
แปดสองเก้า เพิ่มหมื่นหนึ่งได้เฟรมได้ล้อได้เบาะได้แฮนด์ปั่นได้เลย
เรียกสามหมื่นนะครับง่ายๆใช่ถ้าซื้อทั้งคันเนี่ยคุ้มกว่าเบรกบอกเลยว่าใบเขาเรียกผ้าเบรกอ่ะยังสะอาดสะอาดอยู่ยังใสๆอยู่เลยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะค่อนข้างดีกว่านี่มือเกียร์เป็นตัวของ Shimano เราเห็นมือเกียร์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมือเกียร์ของ
ดีทู
ใช่ครับ ดี ทู Shimano เวลานั้นจะมีไฟตรงนี้กดสองปุ่มค้างปุ๊บเช็คแบตเตอรี่ได้นะครับตัวนี้
เป็ดก็เปลี่ยนง่ายนะฐานกระดุมเซเว่นก้อนเดียว
ใช่ครับ อ่า นี่ลองลองแกะมาให้ดูเลยผู้ชมจะได้เห็นแบบจะๆเลยว่าแกะยังไงอ่ะตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บแกะใช้ไขควงตรงนี้
ใช่ไขควงปากแฉกอันเดียว
ใช่ครับตรงนี้ก็คือแกะได้เลยโอเค
ผมว่าชิมาโน่เนี่ยมันมันกันน้ำ
อ่า
มันค่อนข้างทน
ครับ
แล้วก็ข้อดีคือแบต
ครับ
ถ้าใช้แบรนด์คู่แข่งอาจจะหมดเร็วแต่ชิมาโน่ชาร์จครั้งหนึ่งคุณปั่นไปเลยยาวๆใช่ไม่ได้นาน
ครับ ใช้ได้นาน เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับตอนต้นคลิปก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ตรงหลักอานเนาะ
นาน
ซึ่งถ้าต้องการเปลี่ยนแบตหรือจะสลับแบตหรือว่าจะ ย้ายแบตอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ถอดหลักอานมาแล้วก็เปลี่ยนตรงนั้นได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนสายไม่ต้องรื้ออะไรเยอะนะครับถอดแค่หลักอานมาก็จะได้เลยประมาณนี้ตัวจานเมื่อกี้พูดไปแล้วครับได้ห้าสิบสอง
สามหก
สามสิบหกนะครับก็คืออ่าขาร้อยเจ็ดสิบด้านนอกจะเป็นสามสิบสองเรียกยังไงได้มั่งให้สามห้าสิบสองมา
ขาร้อยเจ็ดสิบ ถ้าสองนะผมว่าถ้าเป็นรายการแข่ง เอาอยู่นะครับถ้า
จบเลย
จบ
ครับ
จบนะครับแต่แต่เราไม่ได้ไปเทียบกับระดับทีมชาตินะครับถ้าเป็นรายการแข่งทั่วๆไปเอาอยู่หมด
อ่าอ่าครับ ครับทัวร์นาเมนต์ในไทยอะไรอย่างนี้
ส่วนสามสี่มันก็
ครอบคลุมหมดเลย
ครอบคลุม
ของเขาแต่ถ้าไม่ไหวจะเป็นสามหกก็ได้
อืมครับผมว่าสามสี่ก็เหลือเฟือแล้ว
ไม่ได้ยากถูกไหมขายาวแล้ว ปั๊มเบรกด้านนี้ก็จะเป็นของ อ่า Shimano หนึ่งศูนย์ห้านะครับซึ่งเบรกไฮดรอลิกเบรกน้ำมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เนาะเบามือเนาะ
ใช่นุ่ม
ถ้าเป็น เมื่อก่อนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของแรงเบรกเวลาลงเขาลงเนินเขาจะไม่มีแรงกำเบรก
ครับ อ่า
ไม่มีแรงปรับสับจานหน้าอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเกียร์ใช่ใช่
ปึ๊บแต่ว่าพอเป็น
อ่า
ดี ไอ ทู กับเบรกน้ำมันมันก็จบแก้ปัญหาทุกอย่าง
ครับ อ่าใช่ก็จะนุ่มขึ้นครับในการเป็น ดี ทู คือกดแค่กดคลิกเบาๆแค่นี้
ครับ
ลองดูใกล้ๆนะครับกดคลิกเบาๆแค่นี้ อย่างเงี้ยครับกดแค่คลิกเหมือนคลิกเมาส์อะครับประมาณนี้ ก็จะเปลี่ยนเกียร์แล้วแล้วก็เบรกก็จะนุ่มครับตัวนี้ feeling ขับขี่เป็นยังไงบ้างสำหรับใครบ้างในโตโยต้านะครับ ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมรู้เลยก็คือตัวเนี้ยออกแบบมาเนี่ยออลาวคือปั่นสบายนะครับถามว่าซิ่งไหมเนี่ยซิ่งไงเนี่ยต้องไปชดเชยในที่ล้อให้มัน aero เพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะตอนนี้ปั่นออลาวคือคนที่มีอายุสักสี่สิบ
อ่าใช่
ห้าสิบ หกสิบเนี่ย จะแนะนำเป็นคันนี้ปั่นสบายมากผมบอกเลยว่านุ่มและไปได้เรื่อยๆเลยนุ่มและปั่นสบายยิ่งสบายยิ่งปั่นไปได้ไกลนะครับตัวนี้ก็คือปั่นสบายมากแต่ต้องการ aero จ๋าๆเนี่ยจะเป็น frame ที่ทรง aero จะดีกว่าหรือถ้าจะทดแทนด้วยความ aero เนี่ยอาจจะเปลี่ยนล้อที่มันขอบสูงกว่านี้หน่อยนึงมันก็จะ aero กว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสมกับใครเหมาะสมกับคนที่อยากปั่นสบายๆที่ไม่ใช่สาย sprint ที่แบบซิ่งซิ่งแบบแบบ speed speed จ๋าๆตัวนี้มันจะ aero เอ้ยมันจะออลาวครับมันจะปั่นสบายๆไปเรื่อยๆออกกำลังกายได้ทุกที่นะครับคันนี้ก็คือเหมาะสมเลยสำหรับคนที่อยากจะไปแบบต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเส้นทางถนนเพราะมันขรุขระใช่ไหมครับมันจะแบบล่องถนนประเทศไทยมันแบบขรุขระมากตัวนี้ก็จะเหมาะสมสำหรับทุกที่เลย
สำหรับลูกค้าที่ กังวลในเรื่องของถ้าเป็นชุดเกียร์ไฟฟ้าแล้วมันจะพังง่ายนะครับ
ครับ
ผมกล้าพูดเลยนะครับผม ปั่นมาสิบกว่าปี ซื้อขายมาสิบกว่าปีชิมาโน่ไม่เคยพังคำเลย
อ่า
ไม่เคยเจอชิมาโน่ครับ ยกเว้นนะครับข้อควรระวังอย่างเดียวคือ คนที่ชอบล้างรถเองและใช้น้ำมันเบนซิน พยายามอย่าให้โดนจุดที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่า ไอ้น้ำมันเบนซินเนี่ยมันไม่สมควรที่จะเอามาล้างอยู่แล้ว แต่ถ้าเราติดนิสัยพวกเนี้ย ถ้าเราไปโดนพวกนี้มันอาจจะกัดซีลหรือซึมเข้าไปได้ แต่ก็ยังไม่เคยเจอเคสที่มันพังกับน้ำมันเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าจากสเปคเดิมแล้วอัปเกรดเป็นของแต่งเนี่ยสามารถแต่งอะไรได้บ้างคะ
อันนี้ให้พี่แก้วตอบเลย
ก็ ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นผมนะครับหนึ่งเลย ถ้าขี่สกายเลนเนาะเราไม่เราไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักอะไรมากนะครับหนึ่งคือล้อสองคือยางสำคัญสำคัญนะครับ
อ่า
ใบ diff ไม่จำเป็นต้องเบาเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะครับผมว่าล้อขอเป็นขอบสูงนิดนึงยางที่มันไม่ดูดถนนลอยๆนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็เบาะถ้าปั่นได้ก็ใช้แบบนี้ แต่ถ้าผมลองนั่งแล้วไม่โอเค ผมก็จะใช้เบาะที่ผมใช้ประจำอะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่จะต้องซื้อเพิ่มน่าจะเป็นขากระติกกระติกน้ำแล้วก็ไม้ถ้ามีอยู่แล้วก็เอามาติดได้เลย แต่ถ้าไม่มีอ่ะก็ต้องหาไม้ใส่นะครับ แล้วก็บันไดถ้าเรามีคันเก่าเราก็ใช้บันไดคีดจากคันเก่ามาใส่ได้เลยครับ
ครับ
ประมาณนี้เนาะ
อ่าอันนี้ของแต่งแบบ โฉบโฉบอันนี้ผู้ใช้งานจริง อยากจะอัพล้ออัพนะอัพอัพยางครับเบาะแต่ส่วนใหญ่เบาะทรงเนี่ยผมบอกเลยว่าดีอยู่แล้วหลายคนชอบเบาะทรงนี้ประมาณนี้จบสำหรับช่างช่างนะครับ อยากจะให้อัพอะไรสอบนะถามผม ผมอยากจะให้เปลี่ยนลูกรอกใหญ่ ตัวเนี้ยโซ่เนี่ยมันให้เหลือมาแล้วผมบอกให้เลยอ่ะประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ขายาวแล้วเราใส่ขายาวเข้าไปอีกแล้วก็เหลือแค่ลูกรอกใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่มดึงโซ่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นสามารถใส่ลูกรอกแต่งได้นะครับลูกรอกแต่งก็จะเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยประมาณนี้ ซึ่งถ้าแบบว่าในใจเราเนี่ย ล้อกับลูกรอกนะครับล้อกับลูกรอกล้อคันนี้จะดีขึ้นเยอะรถคันนี้จะดีขึ้นเยอะลดน้ำหนักตัวรถลงมา แล้วก็เบาขึ้น แล้วก็ปั่นสปรินได้ดีขึ้นฉีกได้ดีขึ้นนะครับคันนี้เหลือแค่ล้อแล้วก็ตัวลูกรอก ซึ่งลูกค้าที่มาเปลี่ยน เขาเรียกว่าซื้อรถที่ร้านเราอ่ะส่วนใหญ่ผมบอกเลย ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปลี่ยนล้อไปได้เลยใช่ไหมอ่าประมาณนี้คือเปลี่ยนล้อไปได้เลย
สเปคเดิมๆน้ำหนักเท่าไหร่แล้วถ้าอัปเกรดเป็นล้อคาร์บอนจะลดลงมาประมาณเท่าไหร่พอทราบไหมคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักเดี๋ยวยกด้านหลังออกก่อนเลยปึ๊บโอเค ลองชั่งน้ำหนักตัวรถเดิมๆคันนี้ไซส์สี่สิบห้าพี่แก้วลองชั่งขนาดครับได้ละ
หนึ่งสองสาม
แปดจุดเก้า
อ่า
ก็
แปดจุดเก้า
ควรจะหนักอะเนาะเพราะว่าล้อกับยางเนี่ย
ยังเป็นอลูอยู่
ผมว่าใช่มันจะดูอยู่
ใช่ครับแล้วก็เดิมๆอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะรีดได้ที่แปด แปดจุดห้าหรือแปดต้นๆนะครับ สามารถรีดได้ถึงแปดต้นๆคันนี้
แต่เบื้องต้นไม่ยากครับ
อ่าใช่ครับง่ายๆเลยคือเปลี่ยนแบบหลักๆเลยพอยหลักเลยแปดต้นๆได้ทำให้ฉีกได้ดีขึ้นกระชากได้ดีขึ้นนะครับคันนี้สำหรับตัว Volata คันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองสีนะครับ สีทองแบบนี้ แล้วก็สีเทาแล้วกันเราเรียกว่าสีเทานะครับ เดี๋ยวเราแผ่นกล้องให้ดูอีกทีนึงก็เป็นสีเทานะครับ สวยทั้งสองสีเลยค่ะสีทองเนี่ยจะสว่างสว่างหน่อยนะครับ แบบว่าสีเทาก็ดูขรึมๆเนาะประมาณนี้มีทั้งสองสีเลยสำหรับ
มีไซส์อะไรบ้างคะ
อ่ามีไซส์นะครับสี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสาม แล้วก็ห้าสิบเจ็ดเรียกว่าครบไซส์อ่ะลูกค้าส่วนสูงเท่าไหร่คือโทรมาแล้วก็บอกแจ้งส่วนสูงเนี่ยแล้วเราก็ส่งไซส์ไปเลยประมาณนี้ใช่ครับเบื้องต้นสำหรับใครถ้าสนใจ Java Volata ที่แบบว่าคุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนเนี้ยที่แบบมาแรงที่สุดตอนเนี้ยคือทุกทุกทุกตัวเนี่ยแบบต้องมามองตัวนี้ก่อนอ่ะเออก็ฉันก็ติดต่อมาที่ร้านร้านเราอยู่ที่ Skylane นะครับแถวแถว Skylane เนาะแถวแถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับลาดกระบังสี่หกห้านะหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สี่ หรือไม่ก็ ไลน์ แอดได้นะครับ แล้วก็ Facebook BIKE SURE นะครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็พี่แก้วกับแมนลาไปก่อนได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ฝากติดตามมาต่อเลยบ๊ายบาย